คือต้องบอกว่าเดือนหน้าเนี่ยเป็นวันวาเลนไทน์ก็จะมีหนังดีๆ ที่จะออกมาให้เราได้ชมกันแอร์ต้องทำหน้าเขิน
เขินแจ็ค ไม่ได้เขินเลยไปฟังแจ็คร้องเพลงก่อนดีกว่า
เดี๋ยวไม่ต้องเขิน
อะไรไม่ได้เขิน
เดี๋ยวจะบอกนะว่าอ้นเขินอะไร
อ้าวยังจะเจาะเข้าไปอีก
เราต้องเจาะประเด็นค่ะ ไม่ก็คุณบอกว่าพระเอกเรื่องนี้เขาเหมือนลุงเอไง
ใช่พี่เผือกอ่ะเขาบุคลิกเขาคล้ายๆลุงเอเลยนะ
เอางี้เดี๋ยวมาคุยกันแต่ตอนนี้ไปฟังเขาตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรฉายานามปากกา
ของใคร
ของเนี่ยคุณแจ็คเนี่ย
ชื่อวงครับชื่อ
แจ็คแบล็กวาเลนไทน์
โอ้แจ็คแบล็กวาเลนไทน์
ไปฟังเพลงกันเลยดีกว่านะคะ Mr. Hurt ค่ะ
ก็บอกไม่ถูกมันเหมือนหัวใจไม่เคยดี แหวระดับดีกี่โลกเลยต้องอกหัก ช้ำหนัก โอ้ยเจ็บต้องโดนเทเลยต้องเดินเซก็เกเรเยเยเลยต้องเจ็บเจ็บต้องโดนเทเลยต้องเดินเซก็เกเรเยเยเลยต้องเจ็บ Hurt ไม่เลิกไม่ยอมเข็ด hurt สุดท้ายก็เลยเจ็บ hurt เท่าไรก็ไม่เข็ดเป็นมือวางอันดับเจ็บแบบมิสเตอร์เฮิร์ท โอเคครับผมชาวล็อกครับผม ส่งเสียงกรี๊ดทั้งสตูเลยแล้ว
แจ็คไม่มีใครกรี๊ด
ผมดอนครับ ผมเป็นนักเทนนิส ก็ดังพอตัว
เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่อารมณ์ร้อน
ใครบอกผมอารมณ์ร้อน ผมไม่ได้อารมณ์ร้อน
Out Hey
ก็ประมาณนี้ครับ นี่แอนนาครับ แฟนผมเอง เธอเป็นดาราดัง เธอ
เราเลิกกันเถอะ
ทิ้งผม
ไม่คือยังไงอะดูสิหน้าเราสองคนงงปุ๊บว่าแจ็คร้องเพลงแจ็คเกี่ยวกับภาพยนตร์มิสเตอร์เฮิร์ท
เดี๋ยวเราต้องถามเดี๋ยวต้องถามขอต้อนรับซันนี่กับเผือกค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แจ็คด้วยต้อนรับแจ็ค
แจ็คสวัสดีค่ะ
แจ็คเกี่ยวอะไรยังไงช่วยเล่าหน่อยสิคะ
ซันนี่กับเผือกวิ่งเต้นให้เธอได้ร้องเพลงนี้เหรอหรือไง
เปล่าครับผมเพิ่งรู้วันนี้นะครับว่าแจ็คร้องเพลง
เพิ่งได้ยินเนี่ยตกใจ
เพิ่งได้ยินครับ
มันยังไงแจ็คไหนเล่าแล้วเอาเรื่องตรงแจ็คก่อน
คือทีมงานนะครับ ทำหนังมิสเตอร์เฮิร์ทเขาติดต่อมาบอกว่าอยากได้แจ็คเนี่ยมาเป็นนักร้อง ให้มาร้องเพลงนี้ให้มาร้องเพลงนี้
นี่จริงเหรอสาบาน
จริงชื่อคุณโอ
แล้วเขาบอกไหมว่าทำไมต้องเป็นแจ็ค
เขาบอกว่าคนอื่นค่าตัวแพง
หัวเราะออกมา
ไม่ใช่เขาอยากให้ รู้จักกันแล้วเขาเคยเห็นเราร้องเพลงตามผับของเขาชื่อคุณโอวิงครับมีเมียมีลูกแล้ว แล้วเขาก็เหมือนแบบให้เราเนี่ยมาร้องเพลง ชื่อเพลงว่า Mr. Hurt ก็คือเป็นเพลงในภาพยนตร์ แล้วพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการถ่ายทำ MV เมื่อกี้ผมก็เลยร้องให้แบบเป็น sample นิดนึงครับผม
ใคร
ใครถามใช่ไหมจะเล่น
รู้นะรู้กันอย่างนี้เลยเหรอ
รู้แล้วรู้แล้ว
MV ถ่ายกับใคร
พอคุณซันนี่มาเนี่ยคุณนั่งใกล้เขาเลยนะ
อ้าวแล้วที่ฉันนั่งไกลทำไมอ่ะ
เดี๋ยว
เมื่อกี้ที่แซวว่าอ้นเขิน เพราะว่าจริงๆแล้วอะรู้ไหมว่า คืออ้นน่ะเขาบอกว่าซันนี่เหมือนลุงสมัยหนุ่มๆนางก็เลยเขิน
ลุงเอสมัยฮอตฮอตช่วงนั้น
เหมือนยังไงไหนเล่าสิอ้นเล่าสิเหมือนยังไง
บุคลิกนิ่งๆ แล้วก็ขี้เล่นแต่เธอหน้าเหมือนเด็กที่เล่น Home Alone ด้วยนะ
Home Alone
แล้วเขาเล่นเขากินนะ
ครับภาษาฝรั่งเศสได้ไหม
ไม่ได้ครับผม
เอาเลยก็บอก
ไม่ได้ครับผม
พูดเล่นหนังก็แล้วกัน
ครับใช่ครับ
พี่เผือกร้องเพลงด้วยป่ะ
ร้องเพลงด้วยครับเรื่องนี้
แต่พี่ซันไม่ได้ร้อง
ไม่ได้ร้อง
แสดงอย่างเดียว
ใช่
มันเป็นยังไงมิสเตอร์
เขาเล่นเป็นนักร้องผมเป็นนักกีฬาผมเป็นนักร้อง
อ๋อเป็นนักเทนนิสใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นนักเทนนิส
แล้วปกติเล่นเทนนิสอยู่แล้วปะ
ไม่เป็นเลยครับเนี่ยมือหงิกเล่นอะไรไม่ได้เลย
เดี๋ยวไม่ได้หงิก
เพิ่งเป็นเมื่อกี้
ก็เลยต้องไปฝึก
เขาจะต้องไปฝึกกับคุณแม่เอกกี้เลย
ไม่
จริงเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มีครูจริงๆเพราะพี่เอกกี้เขาเสิร์ฟท่านี้ เดี๋ยวมันสาวไปผมไม่ไหว
แล้ว
พี่เอกกี้ชอบถ่ายซิกแพคด้วยใช่ป่ะท่าไหนเวลาเขาถ่าย
ไลฟ์ตัวเองลงอินสตาแกรมเห็นหรือยังเนี่ยวันนี้เนี่ยซิกแพคฉันมานะ ซิกแพคฉันเต็มไปหมดเลยนะ ผมดูเขาประจำพนักเทนนิส
จริงเหรอ
ใช่
แล้วเราใช้เวลาฝึกนานไหมคะ
ไอ้นะครับก็เรามีเวลาประมาณ6 เดือนต้องทำร่างกายเป็นนักกีฬาด้วยแล้วก็ฝึกเรียนเทนนิสด้วยครับ
แล้วที่มีภาพซิกแพคนี่คือจากเรื่องเพราะเรื่องนี้เลย
ใช่ครับเพราะเรื่องนี้ครับเพราะต้องให้ดูเป็นนักกีฬาครับผม
เขาเป็นนักแสดงคนเดียวเลยนะที่เวลาจะต้องอ้วนเขาก็อ้วนจริงเวลาผอมเขาก็ต้องผอมจริงเป็นนักกีฬาก็ต้องฝึกจริง
ใช่ครับผม
ไม่มีใครทำอย่างคุณเลยนะแสดงว่าตัวเงินนี่มันทำให้คุณ
ไม่เกี่ยวเราอยากเป็นตัวละคร
ถามผิด
ตัวเงินทำไม
อ๋อไม่ได้เกี่ยว
ครับ
คือเขาดูสิ
เล่นนานไหมพี่ซันเล่นนานไหม
หมายถึงอะไรฮะ
เล่นซิกแพคครับ
อ๋อก็ประมาณ5-6 เดือนแต่ว่าเราต้องเรียนเทนนิสไปด้วยมันควบคู่กันไปครับผมแล้วนี่เขาเป็นร็อกสตาร์ในเรื่อง
ร็อกสตาร์เพลงที่พี่เผือกร้องเพลงอะไรครับ
โยนหินถามทาง โยนใจอ้างว้างถามเธอ
ยาวจังชื่อเพลงเดี๋ยว
โยนหินถามทางเฉยๆ
ครับ
เป็นนักร้อง
เป็นนักร้องในเรื่องเป็นนักร้องเป็นร็อกสตาร์ครับ
อ่ะแล้วมันมาเกี่ยวเนื่องเลยแล้วเป็นมิสเตอร์เฮิร์ทได้ไง
ครับ
ก็มี
ก็ผมเป็นนักกีฬาเทนนิสอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็รู้สึกว่าสำเร็จทุกอย่างในชีวิตอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีวันหนึ่งก็โดนแฟนบอกเลิกไปโดยไม่มีสาเหตุเรารู้สึกพ่ายแพ้แบบไม่รู้เหตุผลอะไรเงี้ยแล้วก็แฟนผมไปคบกับร็อกสตาร์อันดับหนึ่งของวงการครับก็คือจิมมี่เดอะร็อกเก็ตคนนี้ครับ
จิมมี่โอ้เหรอ
คือจิมมี่
ผมเป็น
อ๋อเลิกจากเราแล้วไปคบกับเขา
ใช่
ช่วยเล่าอีกนิดได้ไหมจะได้ไม่ต้องไปดูคือเอาตอนท้ายเลย
เดี๋ยวมันต้องดูสิ
ให้คนไปดูหน่อย
ใจ
บอกว่าเอาตอนท้ายเลย
ซึ่งคือถ้าเกิดว่าคนไปดูเนี่ยคนที่ hurt จะร้องไห้ไหม
เออมันเป็น
คนที่แบบผิดหวังจากความรักมันไปดู
มีทั้งสองแบบครับ คือจะได้ทั้งแบบว่าความรู้สึกว่าตัวเอง hurt อยู่ด้วย แล้วก็ได้กำลังใจว่าการที่ความรักมันทำอะไรกับชีวิตเราได้บ้างทำให้เราล้มให้เราลุกได้แค่ไหนเราไปดูในเรื่องนี้ครับผม
ซันนี่จริงไหมที่ซันนี่จะแสดงแต่หนังไม่รับงานอื่นอีวงอีเวนต์อะไรต่างๆ
ละครอะไร
ไม่ถ้าเรารู้สึกว่าถ้าคนจ้างงานเราได้สิ่งที่ดีสมเหมาะกับเขาอะเราก็ตั้งใจทำอย่างเต็มที่
รับลงไอจีไหมคอลลาเจนครีมอะไร
ไม่ค่อยคงไม่เหมาะมั้งครับ
อ๋อถ้าอะไรเหมาะ
ไม่น่าเชื่อถือ
อ่านแมว
ผมรับหมด
รับหมดนะคุณเผือก
อันนี้แนวร้อนเงิน
ซันนี่ไม่รับผมรับ
ไม่แต่คุณเผือกถามเรื่องชีวิตคู่คุณเผือกบ้างดีกว่า
ครับ
คุณมายุ่งเลยกับชีวิตผม
เมียคุณอะผมไปส่องไอจีมาแล้วโอ้โห
ภรรยา
เดี๋ยวเบาหน่อย
ภรรยาพี่เผือกครับ
ครับ
เป็นไงบ้างพอหลังจากที่เรามีชีวิตคู่เนี่ยพอเรามีชีวิตคู่ชีวิตมันเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนครับเปลี่ยนครับ
เปลี่ยนยังไง
ภรรยาจากเดิมตอนเป็นแฟนเขาจะดุหน่อยพอแต่งงานแล้วเขาใจดีขึ้นครับไม่รู้บ้านอื่นเป็นเปล่าฮะ
จริงเหรอ
ใจดีขึ้นเยอะเลย
ใจดีขึ้นยังไงลักษณะแบบไหน
ก็คือเมื่อก่อนสมมุติเขาโทรมาแล้วเราไม่ได้รับ1 missed call อะไรเงี้ยบ้านแตกนะครับเขาจะแบบว่าถ้าฉันประสบอุบัติเหตุใกล้จะตายอยู่แล้วทำไมไม่รับแล้วอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ประมาณ 4-5 missed call ก็ยังไม่โกรธ
ไม่เป็นไรนิ่มลงนิ่มลง
นิ่มลงนิ่มลง
เพราะต้องอยู่กันอีกยาว
แล้วได้ถามเหตุผลไหมว่าเพราะอะไร
เขาคงเบื่อจะโกรธแล้วมั้งฮะคือโกรธใช่งอนกันไปตื่นมามันก็เจอกันอยู่ดีก็เลยคงแบบ
ดีไหมชีวิตคู่เรา
ดีครับสำหรับบ้านผมดีมากเลย
มีลูก
ก็ปีนี้ว่าจะขึ้นสายพานการผลิตแล้วครับครับ
ขึ้นโครงขึ้นมา
ใช้คำได้ดี
ครับผมก็จะเริ่ม
มันเป็นเพราะอย่างนี้ด้วยไหมยุบยิบยิบทำไมการแทนตาเธอมันน่ากลัว
กลัวไปเองหรือเปล่าเรา
อยากรู้จะเล่นอะไรอะไรคือยิบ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 
เขาก็หันไปมองเฉยๆ
ไม่ด้วยความยิบยิบยิบของผู้หญิงอย่างนี้หรือเปล่าเราเลยแบบไม่ค่อยมีข่าวว่ามีแฟนอะไรอย่างเงี้ย
นี่ถามผมแล้วเหรอเนี่ย
ใช่สิ
เมื่อกี้ยังอยู่เรื่องนี้อยู่เลย
เร็วๆคุณ
เป็นพิธีกรที่ลำเอียงมากถามพี่เผือกนิดเดียว
เรื่อง
คุณเป็นซันนี่ยาวเลยอ่ะ
เขาเป็นเพื่อนน้องฉันฉันรู้เรื่องเขาหมดแล้ว
รู้หมดแล้วไม่เป็นไรวันนี้วันของพี่สาวอยากให้พี่สาวได้คุยเยอะ
แล้วสิ
อะไรเราสิอะไรคือยิบยิบ
มีแฟนไหม
ไม่มีครับ
ใช่ไหมจะถามอย่างนี้ปะ
ไม่ชอบคือเราไม่จำเป็นจะต้องได้รับความอบอุ่นจากผู้หญิงถูกไหม
ไม่เกี่ยวเราต้องเจอคนคนหนึ่งที่เรารู้สึกชอบเขาจริงๆก่อนแล้วถึงว่าคบกันสิ
แล้วเวลาเราชอบเราจะจู่โจมไหมหรือว่าให้เขาจู่โจมหรือไง
มันไม่เชิงจู่โจมแต่ว่ามันจะมีสถานการณ์ให้เรารู้สึกว่าเราอยากคุยกับเขาไปเองครับ
ชอบผู้หญิงแบบไหนคะ
ไม่มีไทป์ไม่มีไทป์เราต้องเจอแล้วรู้สึก
แก่ๆอย่างเงี้ยชอบไหม
ไม่คนละ
ไม่ถึงใครเนี่ย
ไม่เราไม่ได้ชมให้ฉันด้วยนะชมเขาตัวเอง
แก่ชอบ
อ้าวเหรออันนี้หมายถึง
อายุมีผลไหม
แก่
ต้องชอบแนวแบบเธอไหม
ไม่เกี่ยวเขาเป็นเขาเลยครับเป็นอะไรก็ได้แต่เรารู้สึกว่าเราชอบเขาหรือเปล่า
หรอแล้วต้องพูดมากพูดน้อยพูดกลางพูด
เดี๋ยวถามหรือเขินหรืออะไรถามดีๆ
เดี๋ยวก่อนลุงดูรายการอยู่หรือเปล่าลุงดูรายการอยู่หรือเปล่า
การออก
นี่คุณดิฉันไม่ได้จะเก็บกางเกงในไปอยู่กับเขาฉันชื่นชอบเขาเหมือนที่ฉันชอบนูโวชอบอ้อมสินิสาสมัยก่อน
สินิสาไปแล้ว
ฉันอยากจะพับดาวพับนกให้เขาสักโหลนึง
ในสคริปต์มันหมดตั้งนานแล้วเราเพิ่มยาวเลย
เราก็อยากจะรู้
สรุปได้เนื้อไหมเนื้อรายการเนื้อความ
ได้ ภาพยนตร์นี้ฉายเมื่อไหร่เขายังเรียกว่าฉายอยู่ไหม
ฉาย
ใช้คำว่าฉาย
2 กุมภาครับแต่ว่ามีรอบพิเศษ 27 มกราคมนี้ครับ
พิเศษตรงไหนตรงไหนจุดที่พิเศษ
ไม่เดี๋ยวฉายก่อนกำหนดการไงเรา
ที่ไหนจุดฉายอะจุดฉาย
หมดเลย แต่ว่าฉายเป็นรอบ5โมงคือปกติหนังจะฉายแต่เช้าใช่ไหม10โมงวันที่2ใช่ไหมฮะแต่ว่าวันเนี้ยพอ 27 ตั้งแต่ถึงวันที่1เนี่ยจะมีรอบ5โมงถึงดึกๆไป
อ๋อแล้ว27อะเราจะไปอยู่ที่ไหนกันสองคน
ไปรอบเลสเลยไปรอบเลสวันเดียว
ที่ไหนจุดที่อยู่
พารากอน
พารากอนไปไหมไปไหม
ไปไหมฮะ
เอ้ยมีอีเวนต์บ่าย 3
นั่นไง
มีขึ้นมาทันทีเลยนะ
ทันทีเลย
ไม่ทันทีเลย
โอ้ยแต่ละ
ฝากหนังหน่อยดีกว่า
ฝากครับก็มิสเตอร์เฮิร์ทนะครับมือวางอันดับเจ็บนะครับเป็นการเจอกันของผมแล้วก็ซันนี่ดอนสีชังปะทะกับจิมมี่เดอะร็อกเก็ต
ครับ
ดอนสีชัง
ชื่อดอนสีชัง อันนี้จิมมี่นี่ดอน
แล้วคนนั้น Happy Valentine เลยนะ
อันนี้ แจ็คอะไรนะ
แจ็คชื่ออะไรนะผมลืมแล้ว
แบ็ควาเลนไทน์
แจ็คแบ็ควาเลนไทน์
ใช่
มันยากอะแจ็คสะเก็ดเงินเหมือนเดิมมันดีแล้ว
คุณพรุ่งนี้ไปถ่าย MV คุณได้เกียรติเลยแจ็คแบ็ควาเลนไทน์ MV
คุณถ่าย MV กับใคร
ฮะ
คุณถ่าย MV กับใคร
คนเดียวถือกล้องไปเองถ่ายเองเลยคนเดียวเลย
ทีมงานก็ไม่มี
อะไรนะ
โกรธดิ
ไม่ได้โกรธมันเป็นอย่างนั้นจริงๆทีมงานก็ไม่มีเขาคิดเองเออเอง
ถ่ายกับคุณเอกกี้อย่างเงี้ยเหรอ
ซิกแพคฉันวันนี้นะของจริงลองไปดูฮะ IG DJ เอกกี้ครับลองดู
อันนี้ตามจริงด้วย
ตามจริงตามจริง
ป่านนี้ตื่นหรือยังดีเจกี้
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วนี่ไง
เขาติดตามซันนี่วินิจฉัย IG ขนาดว่าซันนี่มากดไลค์เขาไหมรูปนี้เม้นเขาไหมอะไรอย่างนี้
โอ้อะไรนะขนาด
เลย
แฟนคลับตัวจริงต้องอย่างนี้
อ้นมีอะไรจะบอกคุณซันนี่ไหม
มีจะบอก
ว่า
ไลค์มาไลค์กลับฟอร์มาฟอร์กลับ
แน่
เหมือนมาขายของเหมือนกัน
นี่เดี๋ยววันนี้กลับไปบ้านน่ะเสื้อผ้าอยู่นอกบ้านแล้วนะ
ใครเก็บอ่ะ
ลุงไง
เอ๊ะไม่ได้จะไปอยู่กับเขา
ไม่ใช่จะไล่ออกจากบ้าน
อ๋อปรับปลื้มจริง
อ่ะ
สาบานสิ
โอเค
ๆเอาเวลาหมดแล้วเนาะ
ใช่ซันนี่ฝากไหมหนัง
อ๋อไหนก็ครับกล้องไหน
นี่
สวัสดีครับ ก็มิสเตอร์เฮิร์ทครับมือวางอันดับเจ็บครับ เป็นภาพยนตร์รักสนุกสนานนะครับ คือไปดูแล้วจะมีความสุขกับการดูภาพยนตร์เรื่องนี้แน่นอน แล้วก็คนจะอกหักหรือว่าสมหวังก็ไปดูได้นะครับ
หรอแล้วหลังจากนี้มีถ่ายเรื่องใหม่ไหม
ไอ้นะครับยังไม่เปิดกล้องครับ
เฮ้ย
ครับ
เราเธอวิ่งเต้นให้เราได้ไปเป็นนักแสดงร่วมที
ครับ
มันไม่สนใจ
ฟังอยู่ไงก็ฟังอยู่
ไม่แต่ช่วยวิ่งเต้นเพราะได้กับมีหุ้นอยู่ใน GDH ไง
ครับ
ช่วยวิ่งเต้นเป็นแบบ
เอาอย่างนี้ ยังไม่จบใช่ไหมเดี๋ยวช่วงไลฟ์ยังไม่ให้ไปไหนนะคะ
ได้
เชิญอยู่ต่อนะคะ
อยากชมต่อกัน
ใช่เห็นนางอยากคุยต่อไงไม่จบสักทีแต่ว่าในรายการเราขอบคุณก่อนแล้วกันเนาะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ